นี่อยู่ เสียงน้ำไหลค่ะ อยู่ห้วยค่ะ อยู่ห้วย เบิ่งซุปเปอร์ยาว ธุรกิจใหม่ซุปเปอร์ยาวอยากได้ควายไปเลี้ยง <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่
ขายแมคโครมาซื้อควายบ่
ขายแมคโครมาซื้อควายพี่ แม่ควายดอนแม่คุณ ลงมาเล่นน้ำพี่ ธุรกิจใหม่ซุปเปอร์ยาว
เอาล็อก
จะขายแมคโครมาซื้อควายไปเลี้ยง น้ำมันแพง ควายมันกินแต่หญ้ากับเฟียงเท่านั้นเด้
กินสุอย่างสุแนวว่ะกล้วย
<laughs>
ว่าไหนกินหอดหญ้าแล้วไหมฮะ
ตอนนั้นเราเที่ยวหยามันกินแล้ว
เที่ยวนี่
บ่เปลืองน้ำมันคือซื้อรถเด้
ตัดหญ้ามานี่บ่ได้เลือกว่าหญ้าอิหยังวะ
เออหยาจะว่าจะเนี่ยมันกินเนี่ยตัดมาตัดมันกินน้ำมันตัดมาได้กับมา
เออยุ่งยากไปทางมันกินเขากันเบิด
มันจะเขาจะจับมันแน่
ง่าย
ย่าง
ดีล่ะคุณ ดีเด้
ดีตัว
คุณน่ะ บ่ได้ซื้อน้ำมันมาเติมคือแมคโครเด้ <laughs>
หาแต่หญ้ามันกิน
หาแต่หญ้ามันกินสำบายพู้นน่ะ แต่โตใหญ่
มีทีหลายๆสมัยกันยัง
นอนเฝ้าบัดนี้ พอเรามีลำห้วยเนาะ ออกลูกซุปีแม่นบ่นี่
แม่น ปีละลูก
ปีละหนึ่งลูก
ปีละหนึ่งตัว
จักล่ะ ห่ามันออกแฝด
บ่มีดอก
มี ห่ามันออกแฝดเดะ บ่ขายแมคโครมาซื้อจักหน่อยบ่ ฮะ
ซื้อที่เยอะๆก่อน มีที่เยอะ50 ไร่ แบ่งออกเป็น50 ไร่แบ่งออกเป็น
แบบไหน
5 ล็อก 4 ล็อก 50 ไร่แบ่งออกเป็น4ล็อก
ให้มันกินเป็นโซนแม่นบ่
แม่น
พอดีกับหญ้าโป่งแม่นบ่
แบ่งเป็น4ล็อกปลูกหญ้าไว้ สปริงเกอร์รดซอด หามื้อนี่เข้าล็อกนี่ ปล่อยมันเข้าล็อกนี่หามื้อปล่อยมันเข้าล็อกนี่หามื้อปล่อยเข้าล็อกนี่หามื้อปล่อยเข้าล็อกนี่หามื้อ ซะว่าเบิดทุกล็อกปึ๊บแล้วล็อกที่แรกปึ๊บมันเกิดแล้วหญ้ามันก็ใหญ่โป่งสูงแล้วเขาวนเวียนกัน สลับวนเวียนกันล็อกละหามื้อ
สิเลี้ยงจักโตล่ะ
เราสิบ่ได้เกี่ยวมันเลยบัดเราอาจสิแบ่งโซนหนึ่งไว้ท่า ไว้ถ้าตัดเกี่ยวให้มันกิน มันจั่งค่อยกินดี
ธุรกิจใหม่ครับ วาดฝันไว้
ถ้าเราได้เกี่ยวให้มันกิน มันกินดีเดะ ถ้าเราบ่ได้เกี่ยวให้มัน มันกัดกินบ่ดี
ของเขาขายเฟียงอัดก้อนอยู่ ธุรกิจใหม่ นอนเบิ่งมันกินหญ้าเด้อ แม่นบ่
สำบายเดะ
บ่ายแล้ว
คันมีที่จั่งว่านี่สิสำบาย บ่ค่อยได้ไป
วุ่นวาย
วุ่นวาย สามารถเลี้ยงได้ประมาณ ได้เลย 50 ไร่นี่ประมาณ 10 ตัวได้เลย 10 ตัว เลี้ยง 10 ตัว
เลี้ยง 10 ตัว ปีหนึ่ง
ออกลูก 10 ตัว
โอ้ ก็ได้หลายอยู่เดะล่ะ
ออกลูก 10 ตัว
มันจักเดือนค่อยออก คือคนบ่
9 เดือน
9 เดือนคือคน
แม่น
แสดงว่ามันโตใหญ่เนาะ
ปีหนึ่งก็ได้ลูกหนึ่งก็ เราก็เลี้ยงมัน 2 ปี 2 ปีก็ขาย 2 ปีขาย
บ่ได้ซื้อน้ำมันใส่คือรถเด้ <laughs> ธุรกิจใหม่ซุปเปอร์ยาว พู้นล่ะ เลาเฒ่าจั่งค่อยซื้อมาเลี้ยง
เฒ่าแล้ว
ตอนนี้ก็เฒ่าแล้วเดะล่ะ เว้าแล้วก็ได้ <laughs> เว้าแล้วก็เลาก็เฒ่าแล้วเดะล่ะ
เฒ่าแล้ว
40 แล้วแหม อันว่า 28 ยังไงเป็นหนุ่มน้อยอยู่
ผมเฒ่าแล้วครับ
เออ อันนี้มัน 40 แล้ว มัน ปีหน้าก็ 41 แล้วแหม แต่ว่าแฮ่งทรงเด็กน้อยซื่อ ตามเบิ่งอายุแหน่ <laughs> ทำตัวเป็นเด็กเฉยๆใช่ไหมนี่
ทำตัวเป็นเด็กอายุ 17
ทำตัวเป็นเด็กซื่อ ที่แท้เฒ่าพอแรงแล้ว
ถึงจะแก่อย่างนี้ พี่ก็ยังไหวนะน้อง
<laughs> มาช่วยกัน
จัดได้ไม่หวั่น
เว้ายอมใจเจ้าของบ่ <laughs> ฮะ เว้าย้อมใจเจ้าของบ่
ว่าล่ะ
แม่นบ่ มันเว้าย้อมใจเจ้าของไว้ซื่อบ่ ฮะ
อืม
<laughs>
ถามเจ๊แว่นได้ครับ ถามเจ๊แว่นเบิ่งดู
เจ๊แว่นสิตอบว่าจั่งใดดี
จัดให้ได้บ่
ตอบความจริงหรือสิตอบความเล่นดี <laughs> จะให้ตอบยังไงดี โอ้
จัดให้ได้ไหม
ย ตัดได้ก็ส่ำเฒ่านั่นล่ะพี่น้อง เอ้า <laughs> ตัดได้ก็ส่ำเฒ่านั่นล่ะ แม่นบ่
อืม ใครก็บ่ได้กินอยู่ดอก
<laughs> ฉันจะให้เลาตอบเอง
ใครก็บ่ได้กินอยู่เดะล่ะ
แม่นบ่ <laughs>
เอ อ
แม่นบ่
ใครก็เขาอั่นเดือนละเที่ยอยู่เดะล่ะ
บ่
แม่นบ่ล่ะ
อืม
เจ้าของได้
เป็นจั่งใด
มื้อละ 2เที่ยอยู่
<laughs> โอ๊ย พี่น้องเอ๊ย
เจ้าของได้มื้อละ2เที่ยอยู่ใครกว่าเขาเดือนละเที่ยอยู่
แม่นบ่
อืม
แม่นอยู่บ่
แม่นบ่ <laughs>
<laughs> แม่นบ่ล่ะ
หือ
หือ
มื้อละ2เที่ยอยู่
โอ้ย
มันกินได้เดะนี่ กินสดๆได้เลยนะ
บ่ได้เป่าน้ำพู้นติ <laughs>
กินตำบักหุ่งกับตำบักหุ่งได้เลย
อันนี้มันเป็นอ้อยหวาน
แม่นบ่พ่อ มันกินสดได้เลยแม่นบ่นี่
มันเป็นไผ่หวาน
อืม เคี้ยวกินกรุบๆเลย
กินให้เบิ่งหน่อย
ตามตามตาม หมดหัวตาม อัน
ไปกินข้าวติบัดนี้
นี่ล่ะ
<laughs> นี่ล่ะหม้องมันยากแม่นบ่
เออ
นี่ล่ะหม้องมันยากพู้น
แนวแซ่บมันเนาะ
อืม
มันกำลังอั่นข้าวมันกำลังอันนั้นเดะ กำลังหวานส่ำนี้
<laughs> ว่าสิซื้อให้ซุปเปอร์ยาวเลี้ยงพะนะ เลาสิแล่น
มันต้องล้อมไว้จั่งว่า
มันสิ เบิ่งมันแล่น
นี่เพิ่นเลี้ยงแบบ นี่เนาะ
เลาสิแล่นนำควายไหวบ่ พู้นน่ะ พู้นน่ะ
นี่เพิ่นเลี้ยงแบบนี้มันลำบากเข้าใจบ่มันลำบาก
พู้นน่ะพู้นน่ะ
เพิ่นมีที่หลายแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดนาบ่ ต้องหาซื้อโนนไร่ไว้
สิซื้อไว้ให้เจ้าเลี้ยงอยู่
โนนไร่ไว้เจาะน้ำบาดาลไว้จักสองรู ขุดสระไว้ ให้มันเล่น จักหน่วยหนึ่ง
สิซื้อให้เลี้ยงมันก็แล่นนำควายบ่ไหว งัวบ่ไหวอีกล่ะ
หญ้าไว้ ถึงจะแก่ แต่ก็ยังไหวนะน้อง
เว้าแบบปากสั่นๆ <laughs> เว้าแบบปากสั่นๆ
ขี้ร้ายก็บ่ขาดเด้อ
แม่นบ่
การบ้านก็ได้ ถามเจ๊แว่นเบิ่งบ่เชื่อ
<laughs>
<laughs> เห็นบ่ โอ้ ยามยิ้มละหนวดสิงงึกๆ พู้นเด้อ
หนวดอยู่ไสวะติ
แล้วคึกคึกไปฮอดตี 5 ว่าซั่นเด้ <laughs> มาแล้วบ่
กำลังมา